ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็จะไปตามหาแม่นางนะคะ แม่นางเป็นคนฝันแม่นนะคะฝันเกี่ยวบ้านเลขที่ใดมันมักจะออกบ้านเลขที่นะคะ งวดนี้เพิ่นกับฝันเกี่ยวบ้าน เลขที่นะคะฝันว่าเพิ่นเอางัวมาให้เต็มบ้านเต็มใต้ถุนบ้านนะคะ จะออกบ้านเลขที่บ่ไปชมน้ำกันเลยค่ะ แม่นางหวัดดีค่ะ แม่นางเอ้ยลูกมานำหาแม่นางบ่เห็นเป็น5-6
เออหวัดดี
ปีแล้วเป็นยังไงแม่สำบายดีบ่
ก็สำบายอยู่
สำบายก็เฮ็ดอวนอยู่บ่แม่
ก็สำบายหัวใจก็เล็ดเฮ็ดอวนอยู่เฮาก็มีอิสระเนาะเฮามาจังซี่
อันนี้มานี่แม่เฮ็ดหยังนี่ค่ะเฮ็ดไร่มันบ่ค่ะ
เฮาก็มี เฮ็ด ปลูกมันสามมันนี่ล่ะ
บ่ได้เลี้ยงงัวบ่มีงัวเลี้ยงบ่แม่
บ่ ว่าเจ้าของก็บ่สำบายแน่เขาเลยเอา ขึ้นไป
บ่สำบายเป็นโรคหยังน่ะ
โอ้ยก็ปวดแข้งปวดขาไปธรรมดานี่ล่ะ
ปัจจุบันแม่นางอายุเท่าไหร่แล้ว
66
อายุ 66
66ปีนี้
แต่ก่อนหน้านี่ตอนหนูอยู่กับแม่นางแต่หลายๆปีเฮ็ดงาน บริษัทขอนแก่นหออวนนำกันรู้สึกว่าแม่นางนี่จะฝันแม่นแม่นเนาะเดี๋ยวนี้ฝันบ่แม่เดี๋ยวนี้ฝันบ่
ฝันแม่น ฝันกับฝันอยู่แต่ว่ายัง
ต้องตีเอาบ่
บ่มีผู้ตี แม่นอาจารย์แม่ติว่าเอาเบอร์โทรโอ้ยถามน้ำมีอีเหลียงกันเบอร์โทรนี่แหละเลยฝันเห็นหัวหน้าแผนนี่ล่ะ กับฝันเห็นคนตายนี่ล่ะ
วันนี้ฝันเห็นคนตายคนตายมาหยังเพิ่นตายแล้วเพิ่นกลับมาบ่
เพิ่นตายเพิ่นกลับมา แล้วกลับขึ้นมาอยู่เฮียนหลังเก่าแม่ มันกับบ้านเลขที่58
เพิ่นมาหยังเพิ่นเอาหยังมาให้
เอาก็ยังว่าเอางัวเอางัวเอา แบบว่าอยู่เขาอยู่ในหน้ากะเต็มอยู่เนี่ยยังว่าเฮาสิตีไปจังใดเฮาสิมันไปจังใดแม่ได้ว่า นี่ล่ะ โอ้ยโตยังตีนะ
เพิ่นตายแล้วเพิ่นกลับมา เพิ่นเอางัวมาให้เต็มคอกอยู่บ่
เงินมันติดออกโตกลับให้จังใดสันดีแม่ว่า
งัวอยู่ไสอยู่ใต้ถุนบ้าน
แต่ ตาราง
ใต้ล่างหรือใต้ถุนบ้านนี่บ่
เออตาราง
เอามันคือตียากหยังบ้านเลขที่นั่นเด้
บ้านเลขที่58จากแม่กระบ่อนนั่น
เพิ่นตายแล้วเพิ่นกลับขึ้นมาคนที่ตายแล้วที่กลับขึ้นมานี่จำได้บ่อายุเพิ่นเท่าใด
เว้ยพ่อใหญ่เล่าก็จะว่าจักปีแล้วเนาะ เล่าตายจะว่าปีเท่าไรล่ะฮะ ว่าแม่น80เท่าไรว่าเล่าตาย87หรือแม่นเท่าไร ปีเล่าตาย
เว้าอยู่เดี๋ยวนี้พ่อใหญ่ติ
พ่อใหญ่เฒ่า
พ่อใหญ่เฒ่าเพิ่นกลับขึ้นเพิ่นตายแล้วเพิ่นกลับขึ้นมาเพิ่นเอางัวมาให้พร้อม
เออ
เอามาให้เต็มใต้ล่างเฮียน
จักมันสิ ยังว่าแม่ว่ากันคนตายถ้าเก้ามันมีศูนย์ มันแมนบ่เฮ้ยมันสิ กันฝันเห็นพ่อเฒ่ามันสิเลขมี8
เพิ่นเอางัวมาให้เต็มใต้ทุนบ้าน
เออ ตาราง
โอ้ยมีแต่เลขบ้านทันแล้ว เลขบ้าน58หรือ85ก่อน
58
เลขบ้าน 58
5 85 85
เลขบ้าน85
85เอาก็ต้องอันนั่น85แล้วก็58แม่นบ่
58 85
มันได้อยู่ลูกห้ามันเข้า
เราแม่อันแม่น่าได้เขียนเลขไว้บ่ฝันว่าเพิ่นเอางัวมาให้เต็ม
อืม
บ่ได้เขียนเลขไว้บ่คะ
บ่ แต่ว่าเลขแม่เขาดีดี
เลขอีหยัง
เลขเขาในอันไปซื้ออัน แบบมาจากอันตลาดเก้า
ค่ะ
เออวันอาทิตย์วันเสาร์เดี๋ยวนี้จะว่าผู้ใดเอาไปให้แม่น้องบีเอาไปมู่มามือนั่น อันวังเก่าเก่าวังหัน
99กับเขา
วังเก่าเก่าหันกับเขา แม่ว่าบ่ได้ซื้อก็จังสี่ล่ะลืมมือลืมวันไป
เพิ่นฝันว่าพ่อใหญ่เฒ่าเอางัวมาให้เต็มคอก
อ่า
อยู่ใต้ถุนบ้านคันตีเป็นเลข3ตัวตีเป็นตัวได้ก่อ
อืม โอ้ยจักแล้วแม่ก็
ตีแตะเลขบ้านมันบ่ค่ะเลขบ้านนี่
ตีตะเลขบ้าน
เลขบ้าน85หมู่หยัง
หมู่สาม
85หมู่3เดี๋ยวเขียนหมู่กันเด้อค่ะ
อืม อืม
เอาแม่นั่ง85หมู่3ค่ะเลข3ตัวมันสิว่าเป็น853บ่
แปดห้า จักแล้วแล้วแต่แต่แม่ก็บ่นั่น
เพิ่นว่าเพิ่นตีบ่เป็นเพิ่นให้นนทิยาตีเด้อค่ะนนทิยาตีแตะเลขบ้านแล้วงัวเต็มใต้ถุงบ้านถ้าตีเป็นเลข3ตัวนนทิยาว่าจะต้องเป็น853นะคะ
จ้า อืม อืม
หรือพ่อแม่พี่น้อง
อืม
FC ตีได้หลายก็นั่นกับคอมเมนต์เด้อค่ะ
อืม
เพราะว่าแม่นางเพิ่นจะเป็นคนฝันแม่นโดนๆฝันเทียถ้าผู้ใดตีเป็นนี่จะถือนะคะแต่สมัยเหตุงานนำกันนะคะ
อืมให้ตาโตดละตี
<laughs> ก็เลยต้องมาหาเพิ่นนะคะอยู่คนละจังหวัดเด้อค่ะอยู่สารคามนะคะ
กับปันนี่แหละกับปันเห็น กับปันเห็นหัวหน้าแผนนี่ล่ะ แม่ก็บ่เคยฝันเห็นแจ้เที่ยหัวตาฝัน ตาพัดแจออกจากงาน
เพิ่นมาหยังเพิ่นเอาหยังมาให้
บ่มาในฝันเห็นจังแจสิเขาลงงาน
สรุปว่าแม่นางฝันว่าใหญ่เฒ่านะคะพ่อเพิ่น
อืมอืมใหญ่เท่า
เอิ้นพ่อใหญ่เฒ่า
อืม
พ่อใหญ่เฒ่าเอางัวมาให้เต็มคอกเอาขังไว้ใต้ถุนบ้านนะคะบ้านเพิ่นเป็นบ้านเลขที่85หมู่3นะคะเลขบ้าน 85หมู่3นะคะ
อืม อืม อืม
นนทิยาตีเป็นเลข3ตัวตีเป็น853ถ้าเป็นเลข2ตัวนี่จะเป็น8558นะคะ
อืม
เอาอยู่ใต้ถุนบ้านสิบ่ออกเลขล่างบ่แม่
จักยังว่าแม่ว่าถ้าซ้อมเบิ่งอีกเกิน
ใกล้ๆมือหนูสิมาตามอยู่เด้อค่ะถ้ามาบ่ได้หนูสิขอโทรสัมภาษณ์ได้บ่
อืม นั่นแหละอืม อืม
อันนี้เลขบ้าน
โทรเอาเออโทรใส่ก็ได้
ถ้ามาบ่ได้ก็จะโทรสัมภาษณ์เพราะว่าแม่นางนี่เป็นคนฝันแม่นตอนนั้นฝันเกี่ยววัดก็ออกเลขวัด
อืม อืม เออมันก็ออกดูแล้วด
ฝันเกี่ยวบ้านหลังิใดมักจะออกหลังนั่นนะคะก็ต้องมาตามหา
นั่นนั่นอันว่างหันคือกันแม่ก็ซื้อมันก็ออกอีหยังล่ะ64ให้46
เลขบ้านเลขวัดนะคะ
อืม เลขวัดแต่ว่ากันคน คนบ่ตายเลขก็ออกวัดแม่นบ่กันคนตายกันวัดบ่ออกคนก็ตายนำบางหันฝันดูดู
บางครั้งแม่นางฝันต้องงวดบางครั้งนี่ก็จะฝันใกล้ๆเลขออกมันบ่
เออแต่ว่าเลขออกแล้ว
จะ
ต้องฝันก่อนเลขออกจังมือนี่แม่นบ่ย่ำมือแรงแม่ก็ฝันเลย
ค่ะแล้วใกล้ๆมือเลขออกจะฝันอีกบ่
ฝันอยู่
เดี๋ยวใกล้ๆมือเดี๋ยวหนูสิโทรมาสัมภาษณ์เด้อค่ะถ้าหนูมาบ่ได้หนูสิขอโทรมาสัมภาษณ์เอานะคะ
อืม อืม อืมอืมอืม นั่นล่ะโอ้ยบางหันตัวกับบ่มานอรี่กันมึงสั่นเลยสิ ถือเลขดูเนาะ
ตะกี้ถูกประจำมันบ่
บ่แม่กับบ่คอยได้ซื้อแม่กับมาจังซี่ล่ะเออแม่มาจังซี่ล่ะเลขถามนี่เขาอีอ่อน
ฝันอยู่แต่ว่าบ่ซื้อ
เลขถามอ่อน แต่ว่าแม่ไปซื้อเลขผู้อื่นบ่ถือดิลี่
ซื้อไม่แต่เลขเจ้าของ
นอกจากเจ้าของฝัน
เจ้าของฝันนี่เข้าเลยแมันบ่
เห็นบ่คือฝันเห็นงูแลนเขาหู้แม่ไปตี001ตีมันก็ยังออกเนาะคนเงือดหลายกับฝันเห็นจ้าง ไปตี77แม่นบ่
จ้ามันก็ออก77
คนว่าจะแม่นผีบ้าพะนะ
พี่ป้าเนี่ยแหละพี่ป้าฝันแม่น <laughs> นั่งอยู่นี่
บัดนี้แม่ก็เลยว่าเฮ้ย
เอาสรุปว่างวดนี้ฝันว่าพ่อใหญ่เอางัวมาให้เต็มใต้ถุนบ้าน
เออจากมันสิชิวเฮาบ่ชิว
กับบ่รู้ว่าจะตีแบบใดก็เลยตีเลขบ้านเลขบ้านเป็น85หมู่ 3นะคะ
เออ อืม
แม่นางว่าเอาไปก้อนเลขบ้านนะคะเดี๋ยวใกล้ๆมือเดี๋ยวนนทิยาจะโทรมาสัมภาษณ์ถ้ามาบ่ได้นะคะ
เอาไปก่อน ใกล้ๆ ยังโทรมา
แต่ว่านนทิยาว่าเป็นเลขบ้าน85หมู่3ถ้าตีเป็นเลข3ตัวตีได้แค่853นะคะ
อืม
ข้างล่างอาจจะเป็น8558นะคะทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะหรือพ่อแม่พี่น้อง FC ตีได้หลายก็นี่กับคอมเมนต์เด้อค่ะ
อืม
พ่อใหญ่เฒ่าเอางัวมาให้
อืม
อย่าบอกได้ว่าหลักร้อยเป็นเก้า
จักมันสิเปลี่ยนไปจังใด
ก็แล้วแต่เนาะให้เพิ่นตีเอาเพราะว่าก็บ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้าว่าเลขสิออกตัวใดออกแล้วจังตีง่ายนะคะ
อืม เออก็ยังวานล่ะ แม่นอยู่แม่ก็บ่นั่น
ค่ำแม่นบ่แม่นางจังสิเข้าบ้าน
คำพุ่นแล้วแม่บ่สิบ่ได้ตั้นได้ตามมันแล้ว
สาว
หันว่านเขาแล้วไป
แล้วบ้านเขาแล้วล่ะ
อันนั้นบ่ท่านได้ว่านแล้วอยู่เขาว่านตะทางพุ่นอันอยู่นี่บ่ท่านว่านอยู่นี่ทง อืม
หางวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่นางเด้อค่ะ
เออเออเออแม่นอยู่หามันนั่นนั่นหามีดวง
บ่มีรายได้อีหยังเลยแม่นบ่ค่ะแม่เฮ็ดแต่สวนจังซี่แม่นบ่
เอาจังซี่แล้วแม่สิไปหยังแม่ก็อยู่เฮียนเขาก็บ่ให้เฮ็ดดอกยังเฮ็ดไว้แต่น้องบี เออบ่มีเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดหยัง
อ้าวใกล้ๆมื้อเดี๋ยวหนูสิโทรสัมภาษณ์เด้อค่ะเพื่อแม่นางฝันเห็นสามตัวแดงจึ้งครึ่งนะคะ
อืมอืม อืม นั่นแล้ว